สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงเห็ดโคนขาใหญ่ค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวก สูตรเด็ดค่ะพี่น้อง กำลังฟดเลยค่ะพี่น้อง นี่เครื่องเคียงส่วนผสมเพิ่นค่ะพี่น้อง มีผักอีเลิศคือใบชะพลูเนาะพี่น้อง แล้วก็ผักส้มติ้วค่ะพี่น้อง แกงใส่ เพิ่นสิได้เป็นสูตรเด็ดของเพิ่นค่ะพี่น้อง สิได้หอม สิได้แซ่บพี่น้อง ตอนนี้กำลังฟดได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง ฟดได้ที่แล้วเฮาก็เอาส้มลงค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็เอาใบชะพลูลงก่อน หอมเลยพี่น้อง จะได้กลิ่นหอมๆ ชะพลูแล้วก็ผักส้มติ้วค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ บัดนี้พี่น้อง โอ้ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เด็ดๆ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังให้ช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ